เกรียงไกรยนต์สวัสดีค่ะก้อยค่ะ
เกรียงไกรยนต์สวัสดีค่ะ พี่นันค่ะ วันนี้พี่นันกับพี่ก้อยจะแนะนำรถต่างๆนะคะ ว่าร้านเรามีรถรุ่นอะไรกันบ้างนะคะ
จ้าค่ะเดี๋ยวงั้นเรามาดูรถกันเลยนะคะเรามาชมรถกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวพี่ก้อยจะบอกว่าตัวนี้คือ Yamaha X-Max นะคะตัวนี้สีเทาล้อน้ำเงินเป็นสีพิเศษเป็นสีที่ยอดนิยมมากนะคะจ้ะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นตามหน้าเพจเลยนะคะตัวต่อไปก็จะเป็น Yamaha Aerox ค่ะตัวนี้นะคะสวยๆตัวนี้ออกรถโปรโมชั่นเดือนนี้มีฟรีดาวน์นะคะจ้ะแล้วก็มีตัวต่อไป Yamaha NMAX ค่ะเดี๋ยวเราจะมาให้น้องนันช่วยแนะนำตัวต่อไปเลยนะคะ Yamaha Finn ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ อยากฟินต้องซื้อยามาฮ่าฟินนะคะ ลูกค้าค่ะยามาฮ่าฟินของเราจะมีด้วยกัน2แบบนะคะ แบบล้อซี่ลวดนะคะ กับแบบล้อแม็กล้อแม็กอยู่นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็น combine นะคะ ตัวนี้ก็คือสตาร์ทมือนะคะ หรือที่เรียกกันว่า UBS นะคะออกรถฟรีดาวน์เหมือนกันค่ะ แล้วก็ automatic อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็เป็น GT 125 นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ smart หน่อยนะคะ ตัวนี้ สีหวานๆสีนี้เรียกว่ารุ่น Grand Filano Hybrid ค่ะ Grand Filano Hybrid จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ ABS นะคะ ABS มี 2 สีนะคะ แต่ว่าตัวธรรมดามีทั้งหมด 4 สีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่ามีลูกค้าเข้ามาชมรถพอดีนะคะ ตอนเราไลฟ์อยู่พอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะดูรถรุ่นไหนคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญเลือกรถได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกค้าพี่ก้อยนะคะ พอดีว่านัดเอาไว้นะคะ ว่าจะมาออกรถนะคะ เดี๋ยวให้พี่ก้อยแนะนำรุ่นรถกับลูกค้าเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตอนนี้ตัวนี้จะเป็น Yamaha Fino นะคะที่คุณลูกค้าเลือกนะคะวันนี้เราพอดีมีลูกค้ามา ซื้อรถพอดีนะคะเดี๋ยวจะแนะนำรุ่นนี้ให้นะคะฟีโน่จะมีด้วยกันทั้งหมด3สีก็จะเป็นสีเขียวสีแดงและสีดำแต่คุณลูกค้าชอบสีเขียวนะคะวันนี้เดือนนี้จะออกโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะจะมีไปจนถึงสิ้นเดือนนี้มีของแถมอีกมากมาย ค่ะเดี๋ยวลองสัมภาษณ์คุณลูกค้านิดนึงนะคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับรถ2คันนี้นะคะ จ้ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ่าชื่อวิทูลครับผม ผม ทรงมันสวยพี่ ผมเคยขี่นะตัวเนี้ยมันขี่ดีขับดี มันทรงมันเพียวดีครับผม
ค่ะ
แล้วตัวนี้มันรุ่นใหม่ใช่ป่ะ
ค่ะ
ผมว่าดูมันดูสวยขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ค่ะ ตัวนี้เน้นประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
อ่าใช่ใช่ประหยัดน้ำมันนะ
ค่ะให้ เดี๋ยวถามพี่วิทูลนิดนึงค่ะพี่วิทูลมาจากไหนคะ
มาจากไอ้ศรีประจันครับ
ศรีประจันนะคะวันนี้เดินทางมาซื้อรถที่ร้านเกรียงไกรยนต์นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่วิทูลมากๆนะคะ ที่กลับมาใช้บริการร้านเกรียงไกรยนต์เราอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าเชิญด้านในนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำสัญญากันด้านในค่ะ
ค่ะวันนี้พี่นันกับพี่ก้อยนะคะ ก็ฝากรุ่นรถไว้นะคะ สนใจรุ่นไหนก็ทักมาได้นะคะ add ไลน์ KKYMOTOR นะคะ หรือโทร
0863207308 หรือ 035545678 ถึง 80 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ